สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ ไปเริ่มมาที่ศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ เป็นเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดพบเชลซีเริ่มเตะเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ แมนยูทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ถือว่าหักปากกาเซียนครับโค่นเปแอสเชถึงถิ่นเลยนะครับทำให้ความมั่นใจตอนนี้ค่อนข้างจะถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ตอนนี้เท่ากับว่าทัพปีศาจแดงลงเล่นไปหกเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปถึงห้าเกมด้วยกันนะครับ มีเกมเดียวนะครับที่หลุดแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์แบบหลุดลุ่ยหนึ่งต่อหกนะครับ แต่สองเกมต่อมาอย่างที่เรียนครับ บุกไปถล่มนิวคาสเซิล สี่หนึ่ง และบุกไปชนะเปแอสเชในแชมเปี้ยนลีกมานะครับ วันนี้คาดว่าโอเลกุนนาโซชานะครับจะคงยึดระบบเดิมนะครับที่เพิ่งปราบทีมยักษ์ใหญ่จากปารีสได้นะครับด้วยระบบเซนเตอร์แบ็กสามตัวก็เป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับนำทัพโดยดาวิดเดเคอาร์แฮร์รี่แม็กควายลินเดเลฟตวนเซเบ้จะเป็นสามเซนเตอร์แบ็กวิงแบ็กใช้ทางด้านของเตเลสชาวบราซิเลียนนะครับเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับอารอนวันบิสซาก้านะครับขณะที่ตรงกลางจะมีปอปอกบาและสกอตแม็กโทมิเน่ ตัวรุกครับวางบรูโน่แฟร์นันปั้นเกมอยู่ด้านหลังมาคัสแรดฟอร์ดและทางด้านของแดเนียลเจมส์นะครับวันนี้จะไม่มีอองโตนี่มาร์ซิยาลที่ติดโทษแบนนะครับ รวมถึงทางด้านเอดินสันคาวานี่ก็ยังไม่พร้อมในขณะที่เมสันกรีนวูดคาดว่าไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้นะครับ ไปดูทางฝั่งเชลซีของแฟรงค์แลมพาร์ดกันหน่อยครับ ผลงานในลีกตอนนี้เชลซีนะครับลงสนามไปแล้วห้าเกมตอนนี้อยู่อันดับแปดของตาราง พวกเขามีแต้มอยู่เหนือแมนยูนะครับอยู่สองคะแนน ห้าเกมที่ผ่านมานะครับเป็นการชนะสองเสมอสองและแพ้หนึ่งนะครับจุดเด่นอยู่ที่เกมรุกนะครับยิงประตูไปถึงสิบสามประตูจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับอย่างไรก็ตามครับในผลงานบอลแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดนี่เจอกับเซบีย่านะครับเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ปรากฏว่าจืดเลยนะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ ทำอะไรกันไม่ได้ก่อนหน้านั้นก็มีเกมที่เปิดบ้านเสมอเซาแธมป์ตันไปสามต่อสามเท่ากับว่าในช่วงห้าเกมหลังสุดนับรวมทุกรายการเชลซีชนะเกมเดียวเท่านั้นนะครับเกมที่ถล่มคริสตัลพาเลซนะครับส่วนอีกสี่เกมเป็นการเสมอทั้งหมดนะครับ วันนี้คาดว่าแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับจะจัดระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มี เอ็ดวาร์ดเมนดี้กลับมาเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงนะครับเคิร์ตซูมาเจโกซินวาเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับลิสเจมและเบนชิเวลเป็นแบ็ก ตรงกลางมีจอร์จินโยกองเต้นะครับตัวรุกมีเมสันเมาส์ไคฮาแวตคริสเตียนพูลิสิตกลับมาแล้วนะครับและมีติโมแวนเนอร์ล่าตะข่ายอยู่ด้านหน้า ทางด้านของแฟรงค์แลมพาร์ดและโซชานะครับเคยดวลกึ่นกันมาแล้วนะครับทั้งสิ้น สี่เกมปรากฏว่าเป็นโซชาชนะไปถึงสามเกมนะครับ และ พ่ายแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับโอเลกุนาโซชาความไม่แพ้เกิดขึ้นในศึก เอฟ เอ ครับเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งแมนยูเล่นในบ้านแล้วปรากฏว่าแพ้กับเชลซีไปหนึ่งต่อสามนะครับ อย่างไรก็ตามครับดูแล้วเกมนี้คงไม่เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างสามารถออกได้หมดเป็นบอลสามหน้าอย่างแท้จริงครับเชลซีมีดีที่เกมรุกครับส่วนแมนยูมีดีที่เกมโต้กลับนะครับดูแล้วเกมนี้มีโอกาสออกได้หมดจริงๆนะครับขึ้นอยู่กับว่าใครจะฉกฉวยโอกาสได้มากกว่ากันเมื่อประเมินจากเรทที่เปิดออกมานะครับ แมนยูไม่ได้เป็นต่อเลยนะครับเหนือกว่าแค่เสมอน้ำเท่านั้นดูแล้วเกมนี้แมนยูโอกาสชนะยากจริงๆครับ มีโอกาสสูงครับที่เชลซีจะบุกมาชนะแมนยูได้แบบยิงกันเยอะ ฟันธงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้เชลซีสองประตูต่อสี่ ไปที่สนามแอนฟิลด์ครับลิเวอร์พูลพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเริ่มเตะเวลาตีสองตรงลิเวอร์พูลเจอร์เก้นคล็อปนะฮะตอนนี้ลงสนามไปแล้วห้าเกมในพรีเมียร์ลีกอยู่อันดับสามนะครับมีสิบคะแนนจากห้าเกมชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งนะครับหากนับย้อนกลับไปในช่วงสี่เกมหลังสุดชนะเกมเดียวคือเกมล่าสุดที่บุกไปชนะอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมที่ เนเธอร์แลนด์นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมรับมีปัญหาครับฤดูกาลนี้กลายเป็นทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับวันนี้มีปัญหาในการจัดทัพด้วยนะครับเวอร์จิลฟันไดอลิซงเบเกอร์โจเอลมาติปเตโก้คันทาร่าไม่พร้อมลงสนามอาเดนเฝ้าเสาครับกองหลังมีฟาบินโยโจโกเมสเป็นเซนเตอร์นะครับโรเบอร์สันกับเทรนต์เป็นแบ็กตรงกลางมีนาบีเกตาจอร์แดนเฮนเดอร์สันและไวนาดุมครับสามตัวรุกยังครบนะฮะมาเน่ฟิมิโนและซาร่า ไปดูฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดของคริสไวเดอร์กันหน่อยครับฤดูกาลนี้ ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเตะไปห้าเกมปรากฏว่ามีแค่หนึ่งคะแนนจากการเสมอในเกมล่าสุดนะครับซึ่งพวกเขาเปิดถิ่นเสมอกับทีมอย่างฟูลแลมทีมบ๊วยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้ตอนนี้ห้าเกมเนี่ยแพ้ไปถึงสี่เกมนะครับที่สำคัญคือเกมรุกเพิ่งยิงไปได้แค่สองประตูเท่านั้นเป็นเกมเป็นทีมที่ยิงประตูได้น้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับ วันนี้คาดว่าทางด้านคริสไวเดอร์นะครับจะจัดระบบเดิมครับสาม ห้า สองฮะโดยมีรัมสเดลเป็นผู้รักษาตัวอัมปาดูบาแชมและเอแกนเป็นสามเซนเตอร์นะครับ ในขณะที่ตัวรุกครับจะมีเอนดาซีเฟนนะฮะเป็นวิงแบ็กเช่นเดียวกับเบลดอกครับลุนสตันนอร์วูดและซันเดอร์เบิร์กนะครับปั้นเกม วันนี้กองหน้าคาดว่าจะใช้โอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ครับและก็จะส่งลียานบิลสเตอร์นะครับเด็กเก่าของลิเวอร์พูลลงสนามนะครับ คู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นลิเวอร์พูลถูกมองว่าเหนือกว่าต้องชนะอย่างน้อยสองประตูครับ เจอกันมาสองครั้งครับบอลของคริสไวเดอร์กับเจอร์เก้นคล็อปปรากฏว่าลิเวอร์พูลชนะทั้งสองเกมครับ หนึ่งศูนย์ และ สองศูนย์ นะครับอย่างไรก็ตามครับแต่ละเกมเนี่ยเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเหนือกว่าแบบเบ็ดเสร็จเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า มักจะยิงประตูได้ไม่ขาดนะครับเนื่องจากเชฟยูเป็นบอลที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นเลยทีเดียวและมีจุดเด่นในเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับวันนี้ถึงแม้เชฟยูจะฟอร์มอยู่ในช่วงที่ขาลงก็ตามนะครับแต่จุดเด่นของเชฟยูคือเรื่องของลูกกลางอากาศในขณะที่ลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่องลูกกลางอากาศเช่นเดียวกันครับซึ่งดูแล้วฟาบิโอโจโคเมสเกมนี้น่าจะเหนื่อยแน่นอนครับในขณะที่เทรนต์และโรเบอร์สันวันนี้คาดว่าจะเจอศึกหนักในการครอสบอลจากริมเส้นครับ ประเมินจากปัจจัยต่างๆแล้วลิเวอร์พูลน่าจะยิงได้ในขณะที่เชฟยูไนเต็ดนะครับก็คาดว่าจะ เจาะประตูลิเวอร์พูลได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จากเรทที่เปิดมาถือว่าแพงเกินไปครับเชื่อว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลเต็มที่ชนะแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับโอกาสพลิกเสมอมีด้วยนะครับ แนะนำให้เชียร์ที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฟันธงลิเวอร์พูลเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ไปที่ศึกลาลิก้าสเปนนะครับ เป็นเกมเอลกลาซิโก้ครับบิ๊กแมตช์ของค่ำคืนนี้นะครับ บาร์เซโลนาเปิดคัมป์นูพบเรอัลมาดริดเริ่มเตะเวลาสามทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ศึกลาลิก้านะครับ ทั้งสองทีมนะครับตอนนี้ลงสนามไป ห้าเกมนะครับสำหรับมาดริดตอนนี้อยู่อันดับสามของตารางนะครับ เก็บไปแล้วสิบคะแนนจากการชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งนะครับ ในขณะที่บาร์เซโลนาของโรนัลด์คูมันนะครับเตะไปแค่สี่เกมนะครับยังหวดน้อยกว่ามาดริดอยู่หนึ่งเกมปรากฏว่า มีเจ็ดคะแนนจากการชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งนะครับ ดูเหมือนทั้งสองทีมยังไม่เครื่องยังไม่ติดนะครับยังไม่ค่อยฮอตโดยเฉพาะเกมรุกนะครับยังยิงประตูกันได้น้อยทั้งสองทีมเลยนะครับบาร์ซ่าเพิ่งยิงได้แค่แปดประตูในขณะที่มาดริดเนี่ยยิงได้แค่หกลูกเท่านั้น วันนี้นะครับคาดว่าบาร์เซโลนานะครับจะจัดทีมแบบระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับยังคงไม่มีมาร์คเดตาเซเกนที่บาดเจ็บนะครับ เช่นเดียวกับจอร์ดี้อัลบ้านะครับที่ยังไม่เช็คความฟิตแล้วยังไม่ผ่านนะครับจะเป็นเนโต้เฝ้าเสา เกมมองลองเล่กับปีเก้เป็นเซนเตอร์แบ็กครับเซกี้โรเบโตเป็นแบ็กขวาแบ็กซ้ายจะใช้ทางด้านของเซจิโยเดสนะครับที่ซื้อมาใหม่ในช่วงซัมเมอร์นะครับแฟรงกี้เดยองกับเซกี้บุสเกตตัดเกมคูตินโญ่ฟาแอนซูฟาติและกิสมันเป็นสามประสานในแนวรุกสนับสนุนเลโอเนลเมสซี่ที่จะถูกดันขึ้นไปเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ ไปดูฝั่งของเรอัลมาดริดของซิเนดินซีดานกันหน่อยครับ ล่าสุดมาดริดนี่เพิ่งแพ้ชักตาโดเนตคาบ้านตัวเองนะครับสองต่อสามก่อนหน้านั้นในลาลิก้าก็เพิ่งแพ้กาดิสแบบพลิกล็อกเลยนะครับศูนย์ต่อหนึ่ง วันนี้ต้องออกไปเยือนบาร์เซโลนาฟอร์มการเล่นยังไม่เข้าที่เข้าทางครับสำหรับเรอัลมาดริด แต่ปัจจัยสำคัญคือเซกิโอรามอสนะครับจะกลับมาเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับจับคู่กับราฟาเอลวารานโดยมีมาเซโลและนาโชเป็นแบ็กนะครับส่วนกุกตัวยังคงเฝ้าเสาเหมือนเดิมกาเซมิโร่บาเบเด้และโทนี่โครสเป็นสามกองกลางครับโมดิชเป็นเพลย์เมคเกอร์อยู่ด้านหลังเวเนซิอุสจูเนียร์และคาริมเบนเซม่านะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าเกมล่าสุดที่มาดริดแพ้กับชักตาโดเนตซีดานเลือกที่จะส่งผู้เล่นชุดที่สองนะครับ เป็นตัวจริงในเกมล่าสุดนะครับและพักตัวหลักๆไว้บนม้านั่งสำรองนะครับเพื่อที่จะได้ใช้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยในเกมนี้ซีดานค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเกมนี้มากนะครับ ในขณะที่โรนัลด์คูมันกับเกมนี้ก็คงไม่อยากแพ้เหมือนกันนะครับเนื่องจากเพิ่งมาทำทีมบาร์เซโลนาได้ไม่นานนะครับและต้องการความมั่นใจอย่างสูงเลยทีเดียว ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นบาร์เซโลนาถูกมองว่าเหนือกว่าเล็กๆนะครับ เมื่อดูจากเรทที่เปิดออกมาครับ น่าเป็นห่วงบาร์เซโลนาเหมือนกันนะครับ เหนือกว่าแบบกล้าๆกลัวๆเล็กๆนะครับดูแล้วคู่นี้สามารถออกได้หมดครับในมุมมองของบอลถูกกฎหมายต่างประเทศเมื่อดูจากฟอร์มการเล่นครับบาร์เซโลนาดูดีกว่าแต่มาดริดเหมือนจะเน้นเกมนี้สุดตัวครับมาดริดไม่อยากแพ้ในเกมสำคัญแบบนี้ เมื่อดูจากขุมกำลังนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าพอฟัดพอเหวี่ยงครับบาร์ซ่ามีเมสซี่นะครับแต่ว่าในยุคของโรนัลด์คูมันดูเหมือนค่อยๆปรับตัวเข้ากันเรื่อยๆนะครับยังไม่อยู่ในจุดสูงสุด ส่วนเรอัลมาดริดของซีดานครับปีนี้ฟอร์มยังไม่ค่อยดีนักนะครับแต่ก็ค่อยๆเร่งขึ้นมาการมีเซคิโอรามอสเนี่ยช่วยได้ทั้งเกมรับและเกมรุกครับ คู่นี้ประเมินจากปัจจัยต่างๆแล้วออกได้สามหน้าครับ ซื้อหน้ารองครับเชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสที่จะ แบ่งแต้มกันสูงเลยทีเดียวนะครับ หากหาทีมชนะยังเป็นหน้าที่กว้างมากๆครับยังเชื่อว่ามาดริดก็สามารถทำได้ ฟันธงครับบาร์เซโลนาเสมอเรอัลมาดริดสองประตูต่อสอง